นธรรมครับ
ห้าแผนประกอบไปด้วยการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการเคลื่อนที่ ยี่สิบ จุด จุดสกัดกั้นชุมชนหมู่บ้านจนจำนวน แปดสิบสี่ หน่วย จังหวัดอุดรธานีปฏิบัติการอำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตนเองเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงาน นอกมอบสิ่งของตรวจเยี่ยมจาก บริษัทกลางเครือข่ายชมรมประกัน
ต่อไปนะครับ เยอะแยะนะครับเตรียม
แต่เขาจัดไว้แล้ว น่าจะไปตรงนู้น
ผู้มีเกียรตินะครับมอบรถวีลแชร์ครับ
เราอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันรักกันรักกัน ตากล้องรักกันรักกัน
องค์กรมูลนิธิการกุศล และท่านผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสาธารณภัย ที่ได้ประสานงานในการจัดด้วยการ ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการงาน ได้ตามปกตินั้น เป็นป้องกันและการบังคับใช้กฎหมาย รง ไปยังสถานที่ต่างๆคันของการสวมใส่หมวกกันน็อกในขณะก็คือในเรื่องของ ซึ่งเป็นยานพาหนะที่เป็นที่นิยมอุบัติเหตุและมักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยและง่าย เพราะว่ามอเตอร์ไซค์นั้น ขับขี่ได้ง่าย เด็กเล็กก็สามารถขับขี่ได้ซึ่งเป็นผลทำให้คือสามมที่สามก็คือเรื่องของเมาและขับก่อให้เกิดการขาดสติสัมปชัญญะ การไม่รู้เนื้อรู้ตัว ซึ่งก็เสียความทรงตัว สูญเสียความทรงจำอ่านงานกันทุกหน่วย ที่จะมีทั้งเจ้าที่ตำรวจ ทหาร พลเรือน และหน่วยงานองค์กรภาคส่วนเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกัน
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ปีของ เป็นตำรวจท่องเที่ยวนะครับและรถของส่วนราชการที่มาร่วมนะครับ ขณะนี้นะครับท่านจะไป เอาเรียงสิบนะครับให้สวยๆนะครับให้รถ มอเตอร์ไบค์ไปก่อนนะครับรถเล็กอย่าเพิ่งไปครับรถเล็กอย่าเพิ่งไปนะครับให้รถใหญ่ไปก่อนให้รถใหญ่ไปก่อนนะครับรถเล็กเราตามนะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็มองข้างเคียงด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ตำรวจทางหลวงจะตามนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ ให้มอเตอร์ไซค์ไปหมดก่อนนะครับ
มาถอยหลังเดินถอยหลัง
นี่เป็นอสมด้วยฮะ แล้วไปไม่ใส่ ดังเลยเว้ย ทีนี้ต้องใส่ประจำนะไม่มีแจกแล้วนะทีนี้นะ ไม่ใส่มาเหมือนกันทำไมไม่ใส่มาเพราะอะไร ไม่มี
ไม่มีแล้ว